แล้วทำไมคลิปที่ผมได้ลงเนี่ยเป็นด่านนครไม่เคยหลับไหลอีกแล้วเนี่ย <laughs> เจอด่านนี้หลายคลิปแล้วนะ ออกด่านอื่นบ้างสิ โอเค รอบนี้ผมมากัน4คนนะ มากับตี้ก็คือมีมักเกิลเป็นวิกเตอร์ มีผมเล่นน้ำหอม เนสเป็นแอนดรูแล้วก็เฟิร์นเป็นลูก้านะครับ แล้วเหมือนสัญญาณมันบอกว่าไอคอนแม่งูมันขึ้น เพราะฉะนั้นหนีครับ โอ้โห เตกดักตรงนี้เลยเหรอ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งไปทางนี้ได้ อันนั้นตัวสาบตัวลูกน่าจะกำลังเดินมา พังไม้ไปเลย เข้าไม้ข้างหน้าต่อ เดินมา เดินเร็วมาก ยังผมยังไม่พัง ผมยังไม่พัง รอกัน รอกัน เดินวน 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 อุ้ยเดินติด ต้องกดพร้อม ฮึบโอเคกลับร่างสวยครับ อุ้ยชิบหาย มี แย่แล้วมีตัวสาบ โดนตัวสาบตามประกบอย่างนี้หลบยากแล้ว โอ้โห เสกดักหน้าอีก แล้วตรงนี้เนสปั่นด้วย ไม่ได้ละ ผมต้องเข้าสู่สารแล้ว ก็มาคือสุสานมันมีห้องวี โดนหมากัด อย่ากัดขาฉัน ไอ้ อย่า เอาไปไม่จะได้แคนเซิลกัน แอนิเมชั่นกัด ไฟวิวกัน โอ้ไม่ได้อ่ะ ผมกดเร็วเกินไป แต่โอเค แต่หมาหมดละ สวยครับ โอเค เยี่ยม มาทางไหนนะ เข้าไม้ โอ้โห เดินมาแล้วฉีดน้ำหอมเตรียมไว้ก่อนเลย อุ้ย อย่า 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 ก็ ย้อนกลับสวย ยัง วนก่อน วนไปก่อน โอเค เขาหมดระยะครับ โอ้โห ตัวนั้นก็มี ฉีดน้ำหอมเตรียมไว้ก่อนเลย แล้วก็กลับ อึ๊บ สวย โอ้โห แต่ว่าโดนตัวสาบอยู่ดี น่าจะโดนลงห้องวีแน่เลยอ่ะ เพราะว่าห้องวีอยู่สุสานด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคานออกกัน จะได้ เสียเวลาหน่อย ตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้ว โอเค ไปได้สวยครับ โอเค ตอนนี้ส่งสัญญาณแล้วว่าเดี๋ยวเนสจะไปช่วยนะครับ โดนลงห้องวีจริงๆด้วย เฮ้ย ตายสิ โอเค เดี๋ยวให้เนสเขา ขุดพั่วไปเลย โอเค เรียบร้อยพั่วละ โอเค เมื่อกี้เขาจะใช้หมากัดเนสนะ แต่โชคดีเนสเขาใช้ขุดพั่วก็เลยไม่โดนกัดครับ มาเลย โอเค เนสมาละ เอ้ย อย่า หลอกเก้าอี้ เอ้ย หลอกเก้าอี้ไป1สเต็ปสวยครับ เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นนะ ไม่ต้องให้เนสบล็อกนะ เพราะว่าเนสจะได้ช่วยอีกรอบหนึ่งได้ ผมก็เลยวิ่งออกก่อนเลย ไม่เป็นไรครับ จะได้ฉีกออกห้องวีได้ เครื่องเหลือเครื่องเดียวครับ เครื่องก็ได้เยอะแล้วด้วย เดี๋ยวเราวิ่งไปล้มไกลๆเลย จะได้ไม่โชว์ห้องวี ไม่โดนลงห้องวีนะ โอ้โห ล้มปุ๊บ สาบปั๊บเลย เขาน่าจะจับตรงแถวบ้านเดี่ยวนะ เอ้ยไม่ฮะเขามาจับตรงโอ้เขาจะโซนเหรอเนี่ยผมว่าผมไม่ได้ลงใกล้เครื่องเลยเนี่ยโอ้โห เนี่ยเขาโซนอ่ะ เปลี่ยน skill ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าพัง เปลี่ยน skill พังเครื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าสมมติมันพังเครื่องไปเดี๋ยวผมรอปั่นเครื่องใหม่อุ้ยไม่เอาแผลมาเกิล โอเคครับไฟวิวโอเคสวยครับเนสบล็อกได้ โอเค ตอนนี้เสียงในหัวบอกว่าเขาไปเอาเครื่องแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้เนสล้างคำสาปแล้วก็ฮิวเลยครับคือล้างหน่อยโอเคเยี่ยม ล้างคำสาป โอเคฮิวต่อสวย ตอนนี้เขาน่าจะไปตอนนี้เขาไปไล่มักเกิลอยู่ เดี๋ยวเราฮิวกับเนสก่อนเพราะว่ามาโซนเครื่องนี้เรา regroup กันก่อนดีกว่าครับไม่ต้องรีบร้อน โอเค ฮิวไป เรียบร้อยโอเคไปเดี๋ยวเราไปปั่นกัน ปั่นที่สุสานใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปสุสานดีกว่า อุ้ยอุ้ยแย่แล้วตัวมันมีตัวสาบเดินไป ตัวเดินไปตรงโอ้โหนั่นไงไปเอาแผลเฟิร์นมันมี jump scare ที่สุสานจริงด้วยเดี๋ยวผม กลับไปเครื่องนู้นดีไหมนะโอเคเนสส่งสัญญาณว่าเขาเปิดกล่องได้ปลอกแขนให้ผมไปเอาเยี่ยมครับได้ปลอกแขน โอเค เว้ยฮันก็เหมือนจะไปโซนตรงนั้นปะ เดี๋ยวปั่นกันสองเครื่องเลยดีกว่ากันไว้ก่อน เพราะฮันมันน่าจะโซนสองเครื่องเลย โอเคตอนนี้เหมือนเนสกำลังล้างคำสาปเอ้ยกำลังฮิวให้อยู่แต่มั้ง น่าจะฮิวให้อยู่เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนี้เลย อ๋อนี่กำลังล้างคำสาปตัวเองอยู่ อุ้ยมาเกิลล้มไม่เป็นไรครับตอนนี้เฟิร์นมาปั่นพร้อมกับผมแล้วเดี๋ยวให้ เนสไปช่วยนะ เดี๋ยวเราก็ปั่นไปไม่มีอะไรเครื่องได้50แล้ว ดีละดีนะที่ ผมฮิวเนสกันเนสอะเออจะได้ช่วยได้ โอเคเครื่องเตรียมเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมไป standby รอประตูเร็วเพราะว่ามันตีพวกของเนสหมดละ ว่าตีไปละ โอเค สวยครับ โอเค เดี๋ยวผมรอประตู ขอกด emote นั่งเก้าอี้เลย อ้าวเดี๋ยวบอกว่าจุดถอดรหัสครับ โอเค ตั้งแต่ถนัดกันจุดเลย เดี๋ยวเปิดประตู ที่เปิดใกล้ละ ประตูใกล้เปิดละ อุ้ย ไอคอนแม่งงูมา เดี๋ยวผมฝืนเลยดีกว่า เพราะว่ายังมีไฟอยู่กับปลอกแขนอยู่ โอ้โห มา โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมวิ่งออกก่อน แล้วเดี๋ยวจะใช้เทคนิคนี้ แจ๊บปลอกแขน <laughs> ชิงสวนไปดีเรียบร้อย ออกประตูสวยครับ เย่รอดละ ไป เดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆผมอีก3คน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้ ตอนนี้ โอเค ล้างคำสาปเรียบร้อย โอเค ตอนนี้ทางด้านเนสคาเฟ่ได้ส่งสัญญาณบอกว่าเขากำลังเปิดประตู เสร็จเรียบร้อยครับ เยี่ยมป่ะ โอเค เรียบร้อยครับ เกมนี้ก็ <laughs> ออกตีสวยๆจ้า เย่ เรียบร้อย เยี่ยม ถือว่าออกได้สวยครับ ยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ